สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม IT GARK-GARK นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีเซ็ตเครื่อง iPhone กันนะครับผมก็ เป็นเครื่องของน้องๆนะครับที่เขาเอามาให้ผมทำนะครับพอดีมีโอกาสได้ทำก็เลยจะบันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับหรือว่าใครที่ต้องการรีเซ็ตเครื่องนะครับ โดยคืนค่าจากโรงงานนะครับผมก็ล้างทั้งหมดเลยนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มต้นนะครับให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผม ให้เราเข้าไปที่ทั่วไปนะครับ แล้วไปที่ Reset นะครับผม แล้วไปที่ลบข้อมูลนะครับและการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดลบข้อมูล iPhone นะครับผม กดลบข้อมูล iPhone อีกทีนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมเครื่องจะให้เราทำการ ใส่รหัส Apple ID นะครับผม ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ต่อ Wi-Fi เนี่ยต้องต่ออินเทอร์เน็ตต้องต่อ Wi-Fi ไว้ด้วยนะครับผม หรือว่าต่ออินเทอร์เน็ตไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเช็คจาก Apple ID ของเรานะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เรากดลบข้อมูลนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเครื่องก็จะขึ้นโลโก้ลักษณะนี้นะครับมันจะทำการลบข้อมูลแล้วก็รีเซ็ตเครื่องให้เรานะครับผมก็รอสักครู่นะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนะครับผมแล้วถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็โฆษณาช่องตัวเองสักหน่อยนะครับหรือว่าใครที่จะเข้าไป เป็นเพื่อนกันได้นะครับผมในกลุ่ม Facebook IT GARK-GARK นะครับผมก็คุยกันทุกๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับด้าน IT นะครับผมติดปัญหาอะไรอยากสอบถามอะไรก็เชิญได้นะครับผมพยายามลงคลิปทุกๆวันนะครับที่เป็นความรู้ในเรื่องของด้าน IT นี่แหละครับผมก็ใครที่สนใจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ในตอนที่มันอยู่หน้าโลโก้เนี่ยมันก็จะ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม มันก็จะมาหน้านี้นะครับผมพอมันบูตเครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะขึ้นสวัสดีนะครับแล้วให้เราเลือกภาษานะครับผม เราก็เลือกเป็นภาษาไทยเลยหรือว่าใครถนัดเป็นภาษาอังกฤษก็เลือกเลยนะครับผมแล้วก็เลือกโซนประเทศนะครับผมก็เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วเครื่องจะทำการตั้งค่าภาษาสักครู่หนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ ใส่ เลือกรหัส Wi-Fi นะครับเราก็ใส่ไปได้เลยนะครับผมหรือว่าใครจะข้ามไปก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมจะใส่นะครับเพราะว่าผมก็มี Wi-Fi อยู่นะครับ <laughs> ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็กดเข้าร่วมนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมมันก็จะให้ตั้งตำแหน่งนะครับผมอันนี้ผมจะยังไม่ตั้งนะครับผมจะกดปิดใช้บริการตำแหน่งที่ตั้งนะครับเดี๋ยว ให้ เจ้าของเครื่องเนี่ยเขาติดตั้งเองแล้วกันนะครับผมก็จะกดปิดใช้งานบริการตำแหน่งเนี่ยนะครับผม กดตัวนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็กดตกลงอีกทีนะครับผม หลังจากนั้นนะครับมันจะเข้ามาในหน้านี้นะครับให้เราตั้ง รหัสผ่านของเครื่องนั่นเองนะครับเราก็ตั้งเข้าไปเลยนะครับว่าเราจะใส่รหัสผ่านเนี่ย ใส่อะไรบ้างนะครับก็จะมีให้ใส่อยู่4ตัวนะครับผมให้ตั้งได้4ตัวนะครับ เราก็กดใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็ กดเลือกรหัสผ่านเนี่ยมันจะให้ยืนยันอีกทีนะครับผมแล้วก็ยืนยันรหัสเดิมนั่นแหละครับผมที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ อันนี้นะครับผม ก็ผมจะใส่เป็น iPhone เครื่องใหม่นะครับผมจะไม่กู้คืนข้อมูลต่างๆนะครับผมก็ใส่เป็น iPhone เครื่องใหม่ไปเลยนะครับ พอมาในหน้านี้นะครับมันก็จะถามนะครับผมให้เราใส่นะครับตัว Apple ID นะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมตัวเดิมของเรานั่นแหละที่เราเคยใช้นะครับผม ก็ใส่เมลนะครับผมเมลของ Apple นะครับ Apple ID แล้วก็ Password นะครับแล้วก็ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับผม โอเคนะครับผมเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับหน้านี้แล้วแต่เราเลยนะครับผม ก็แล้วแต่เราจะว่าจะตั้งค่าเป็นแบบไหนนะครับเราก็อ่านคุณสมบัติดูก่อนนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าได้เลยนะครับอันนี้ผมจะกดตัวล่างสุดก่อนนะครับผมจะไม่พ่วงนะครับ iCloud นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะให้เลื่อนนะครับแล้วเราก็ใส่รหัสนะครับรหัสเครื่อง ตอนที่เราตั้งเมื่อสักครู่นะครับเข้าไปได้เลยนะครับ นะครับผมก็จะกดไม่พ่วง iCloud นะครับผม ก็เปิดในภายหลังแล้วกันนะครับสำหรับ Siri นะฮะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ส่งนะครับผม ไม่ต้องให้มันส่งนะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับผมสามารถใช้งานเครื่องนะครับได้แล้วแล้วก็สามารถ ไปดาวน์โหลดนะครับโปรแกรมต่างๆที่เราจำเป็นใช้งานมาใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากครับผมที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับก็ฝากอีกทีนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ขอให้สนุกกับการใช้เครื่องiPhone นะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ